สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ อยู่กับผม บ่าวเจ Channel นะครับ มื้อนี้อยู่สวนปาล์มนะครับซื้อไว้10ไร่30ล้านครับ เบิ่งครับพี่น้อง ผัว สวนปาล์ม10ไร่30ล้าน บ่ฮู้ว่าสิคุ้มบ่พี่น้อง ซื้อไว้แพงโพดหรือเปล่านะครับ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บผลผลิตให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ว่าสิมาสอนนะครับใส่ เคี่ยวตัวนี้ครับ ใส่แบบใดพี่น้อง นี่ ส่วนหนึ่งผมก็ตัดไปแล้วครับ เรียบร้อยนี่ครับ กิ่งใหม่ๆที่ตัดลงครับ ทลายปาล์มมันจะแบบ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ พี่น้องว่าทลายปาล์มสิใหญ่ปานใดอยู่ทั้งต้นเนาะ ช่วงนี้ราคาปาล์มก็ดีจักหน่อยนะครับก็มีแห้งเฮ็ดเอานะครับ ไปเบิ้งทลายปาล์มพร้อมกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทลายปาล์มครับ ทลายนี้ท่านสุกครับ ประมาณ20โลนี่แหละครับถ้าสุกแล้ว นี่เบิ่งอันตัดแล้วพี่น้อง โอ้ย20กว่าครับ ทลายใหญ่ๆครับ เดี๋ยวผมไปตัดก่อนครับพี่น้อง ตัดก่อน นี่น่าจะได้ครับนี่ ทลายนี่ครับ อ่ะเบิ้งครับ
มือใหม่พี่น้อง
เบิ้งครับมือใหม่ เป็นยังไงครับ เบิ้งครับเคี้ยวผมแบบเข่าครับ เคี้ยวผมนี่
เอาใช้บ่นี่
บอกเลยครับว่าบ่ย่านเมียครับ
เอาที่ไรบ่นี่กู
อันเอาสอดเข่าข้อครับ ข้อทางพุ่นครับ บ่ข้อทางพุ่น สอดเข่าข้อครับ บ่งัดไปทางพุ่นครับ
งัดกันเลย
งัดเขี้ยวขนานกับระนาบพื้นไปทางซ้ายมือครับ
พี่
ซ้ายมือครับ งัดไป งัดข้อมันลงมามันครับ โอเคครับ งัดข้อครับ งัดข้อ ดึงข้อครับ
ดึงทลายมันลงมา
บ่ดึง ดึงลงมาครับ นั่นเห็นบ่ครับ ป้าดทลายนี่ประมาณ20กว่าครับ เห็นบ่ครับ แล้วก็เอาเขี้ยว ตัดเข่าข้างหลังครับ พูนนะ แก้ว เบิ้งหัวหน้าผมรถครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ โอ้สุดยอด เฮ็ดง่ายขนาด เดี๋ยวย้อนแสงจังหน่อยพี่น้อง นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับไปต้นต่อครับ ต้นต่อไปครับพี่น้อง มาเบิ่งครับต้นต่อไป หัวหน้าเพิ่น แห้งหลายครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ ทลายปาล์มทลายนี่ก็ บ่ใหญ่ปานใดครับ10กว่าโลครับ สุกดีครับแดง แดงทุกลูกครับ พอ ตัดทางปาล์มออกก็หาคอปาล์มนะครับแล้วก็ คล้องข้างบนใช้เคียวคล้องข้างบนโอ้อันนี้สุกแห้งจนว่ามันร่วงครับพี่น้อง แล้วก็ตัดข้างหลังนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็จะตัดแบบนี้นะครับ จนหมด ประมาณ10ไร่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อุ๊ย เกือบล่มพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งหัวหน้าเราตัดอีกจาก ทลาย2ทลายครับเดี๋ยวก็สิได้ตัดซอยเพิ่นแล้วครับ สิได้จักทลายครับมื้อนี้ โอ้ทลายนี่ไหมแบบไงเลยครับ แดงจึงคืงเลย นี่ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวขาด โอ้ชำนาญการแล้วครับนี่แบบนี้ นี่ครับ พูดนะ ตกดังบึบบึบ นี่แหละครับต้นหนึ่งก็จะมีประมาณทลาย2ทลายนี่แหละครับถ้ามันสุกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตัดก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมันบ่ทันเวลานะครับเดี๋ยวมันค่ำ เดี๋ยวตอนคนจังเบิ้งนะพี่น้องจะได้อะไรไปเลยครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เก็บเคียวนะครับตอนนี้กำลังเก็บนะครับ เนี่ย ต้องใช้คนแบกทีละทลายนะครับผม เก็บได้ประมาณนึงแล้วก็เหนื่อยผมก็นั่งพักกินน้ำนะครับ เก็บได้นะครับ แต่ยังไม่หมดครับผมเหลืออยู่โซนนี้นะครับนี่โซนนี้ เดี๋ยวไปเก็บต่อนะครับอันนี้ถุงมือที่ใช้ในถุงมือ ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นถุงมือยางพารา ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แต่ถุงมือที่ถูกต้องคือถุงมือที่เป็น หนาๆนี่
แบบนี้ครับ
เหมือนพี่เขาใส่นี่ เพราะป้องกันไอ้หนาม ครับ ป้องกันหนาม
มือเป่าทุเรียนเอาง่ายๆมือเสื่อมเล็ก
ถุงมือเชื่อมเหล็ก ป้องกันหนามทิ่มแต่ผมใส่ยางพาราก็ทิ่มไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอโซเฟอร์นะครับ มาเคลื่อนรถไปโซนนู้นกันเดี๋ยวค่อยเก็บ
Let's go.
ตอนนี้กำลังเดินเก็บตกนะครับ เอ้า ไม่ได้ตัดป่ะครับ ตอนนี้กำลังเดินเก็บตกมานะครับ คุณหมอบอกว่ายังเหลืออยู่นะครับ นี่ลูกน้องนะครับสองคนนี้ <laughs> ฮะ เดี๋ยวไปตัดก่อนนะครับ
คลิปวิดีโออีก ไปสิ
เดี๋ยวไปเก็บตกครับเก็บตก
ออก เอาละวะนี่
ให้ไปแล้วครับ
วันนี้นะครับแดงเดือดนะครับแมนยูพบลิเวอร์พูล โอ้ดึงก็ยังคนขี้คร้านดึงเนี่ยบ่แบบบ่ต้องตั้งใจบ่
แม่นครับแม่น
ถ้าดึงแบบตั้งใจมันจะเป็นหยัง
นี่ไงครับ
ไม่โอ้ดี
มีของ
ของแท้อีหลีว่ะ มีคอร์สสอนบ่นี่
ฮะ
มีคอร์สสอนสับปาล์มบ่สอน
โอ้ย
เกี่ยวปาล์มบ่
มีต้นกาแฟบ่
ลูกศิษย์ตาบุญครับผมตาบุญสอนมาครับ ใช่ครับ
มีต้นกาแฟบ่อยู่
บัวครับ
นี่บอกสั่งบ่มี
ถ้าลายนี้ผมก็ จัดการเรียบร้อยนะครับเห็นไหมผมทำแป๊บเดียวง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเดินมาเก็บตกอีกต้นหนึ่ง โอ้ นั่นไงครับข้างหลังก็ได้ครับ ครับ นี่ครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
หัวเฮ็ดหยัง
<laughs>
หัวก็ยังคิดตัวเนี่ย
แบบมืดครับ
ไอ้จับกล้องให้ก็ได้เว้ยเฮ้ย
ดูหยัง ใช่ครับ
อืมใช่ บ่สุกบ่สุกดอกเลี้ยวไปส่องใส่ตะเวนสีแดง
นี่บ่
แม่น
เออ
ไอ้ไปเอาเปลี่ยนนี่ก็เอาสละก่อนบ่
บัวครับ
สอบอะไรเศร้าสลาย
ผม
สอง
เอาสองเลยครับ
เกี่ยวกู
สุกอยู่บ่ ได้เบิ่งรสชาติ
แบบง่ายครับ ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรง่ายเท่านี้แล้ว ที่แรกใส่เสียมโดดยอกๆ ก็ เรียบร้อย มีไหมครับ
มาต้นไม้
หมดแล้วเนาะ
มาต้นไม้
ไปต้นใหม่กัน
ต้นนี้ต่ำเพิ่ง
นะครับ ไปต้นใหม่กันต้นนี้ใช่ไหมครับ
ต้นหน่อยไปไหนต้นหน่อยไปไหน
ต้นเล็กไม่ได้ครับผมดูแล้ว นี่เนาะ
ต้นนี้ก็บ่ได้
ต้นนี้แล้วก็ต้นนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปตัดแล้วให้ดูประมาณนี้นะครับ
จำอยู่
มาครับ
ไอ้เงือใจแฟนเจ้าอีหลี
ตอนนี้นะครับ กำลังถอยรถมาขนโดยรถหัวหน้านะครับ อยู่ในรถก็จะประมาณ 400-500 แล้วนะครับ ไปเก็บข้างล่างขึ้นมาก่อนน่าจะดีครับครับ
ก่อนที่บ่หนัก
ใช่ครับ เดี๋ยวรถติดครับ
มา
เราไปเก็บข้างล่างขึ้นมาข้างบนกัน นะครับผม <laughs> หัวหน้ามองทายหยังกูวะว่า นี่ไปครับ รถกู้ใจใช้งานโดยไม่ต้อง เรียกงานนะครับว่า นั่นเห็นไหมครับติดแล้ว ใช้งานแบบ คุ้มค่านะครับ อยู่นี่ประมาณ 6-7 ทลายนะครับ นี่เนาะ ขนขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวผมขนช่วยกันก่อนนะครับ ผมได้ทลายเล็กๆก็พอผมใช้มือเดียวนะครับ โอ้ย หลุดมือ แดงๆถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้คือสุกนะครับสุกแล้ว ชึบ
มีบางจำ
เบิดแล้วครับ6 ทลายนี้ก็ประมาณ
ไปพี่
100 กว่าโลนะครับ ผมก็จะขึ้นรถนะครับ นี่ เกาะท้ายรถนะครับ แบบ ทำปนเล่นนะครับวันนี้
ในรอบเดือนครึ่งครับผมไม่ได้จัดปาล์มเลยครับ
เนี่ย
ผมมาเคาะสนิมครับ
วันนี้ เดือนครึ่งแล้วที่ ไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่า ไปทำงาน
เป็นคนมีการมีงานแล้ว หลังจากนอนเป็นมา
เป็นคน มีงานนะครับ มีงานหลักแล้วนะครับ
อันหลักคือเห็ดเป็ดเสาบ่
<laughs> รอเสา <laughs> งานหลักนะครับใครต้องการงานหลักก็สนใจสอบถามได้นะครับ
ที่ช่องที่สบายดีนะครับ
เทศบาล นี่นะครับโอ้โห บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเป็นตาอ่อนซ้อนนะพี่น้อง
สองสไลด์นี่
สุดยอดอู้พี่น้อง ทลายนี่ไหมมือเดียวแต่ว่าก็ หนักใส่ได้ครับ นี่
ทำของฟิตเนสต่อไป
แดงๆแม่นครับกล้ามนี่แบบ
ของฟิตเนส
เป็นมัด
อ้อย ตัวนี้บ่เปลี่ยนเป็น
อันนี้เคียวผมนะครับผมฝนมาอย่างดีแบบ
ต้นนี้บ่เป็นเด้อจะพัดลงมาลุม
สุดยอด คือเข่าแบบ กรีดซ้ำทีอ่ะดังแบบเครียดเครียดก็จบเลยก็เข้านะครับ เดี๋ยวผมขนช่วย หัวหน้าก่อนนะครับ อย่าไปต่อนิดนึงนะครับ เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวยังนี่ พี่แกเอาแล้วนะครับบอกว่าโอ้น้องไทยไปเลยคลิป ไอ้จัดการเอง
ก็
เพราะมื้อนี้ไอ้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
ดึงเลยบาด
งานหลัก พองานหลักบ่ได้ไปรอมื้อนี้
ห่างเหินมาหลายเดือนเลย
ก็เลย
ว่า
หัดซ้อมไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไปลุ้นกันนะครับว่าราคาอยู่แถวดอนตาลหรือชนุมานสิจักบาทครับ มื้อนี้จักบาทเนาะ แต่หลักๆมี6 บาทแน่นอนครับ
7 บาทก็ได้บ่
มื้อนี้อาจจะ
เมื่อไหร่บ่นี่
6 บาท 7 บาทก็ว่ากันไป
ไม่เริ่มเลย มีหน้าพี่ผมมาขึ้นเลย ผมมาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยววนไปข้างบนนะครับ นี่ก็ขับรถวน แต่ผมไม่วนผมลัดนะครับ ยางลัดธง ปาล์มประมาณ10 ปีครับ งาม นี่อันนี้ตัดหญ้าถ้าตัดหญ้าก็จะประมาณนี้นะครับก็จะ สะอาดเรียบร้อยก็จะแปลนนะว่าง่ายๆว่าแปลนหูแปลนตาประมาณนี้ครับ แต่ว่าในตัดก็สิหก แต่อันนี้ก็ทำคนเดียวนะก็ ตัดเล่นวันละแถววันละ2 แถวไปนะครับ เอา แถวนี้มีอยู่ติครับ ก็เดินหาเก็บนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าทลายปาล์มอยู่ตรงไหนก็ดูที่ทางปาล์มนะครับว่า มันเป็นใบเก่าหรือใบใหม่ครับ ถ้าใบเก่า ก็แสดงว่าไม่มีปาล์มที่ตัดนะครับ
นี่ต้นแบบเมื่อกี้ไอ้มัก
ไหน โอ้
ผมปุ่ม
โหแมนอยู่ตัวนี้อ๋อ
แต่มัน
ถ้าใบเก่ามันจะไม่มีนะครับถ้าเป็น ทางปาล์มที่ ใบใหม่ๆแบบนี้แสดงว่าเราเพิ่งตัด นะครับแสดงว่ามีทลายปาล์มเนี่ยครับ นี่1 2 3 3ทลาย
หยิบล้มเลย ละ
โอ้โห โอ้หนักโคตรเออ โอ้
อ่า
ขับรถก็มาเอา3ทลายเองนะครับ ก็ขับรถออกไป <laughs> ส่วนพวกเราก็ เดินลัดธง เดินลัดไปนะครับ เมื่อวานเก็บเห็ดปวกได้นะครับอยู่ในสวนปาล์ม1ตะกร้านะครับ โดยคุณหมอเป็นคนเก็บนะครับ มาปองนี่ครับมัน มี โอ้ยทำนั่นนี่ทลายไงๆ ดูนะครับ ทลายปาล์มที่ยังไม่สุกนะครับ มีแต่ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเลยครับ ว้าย นี่นะครับ อันนี้คือ คนเก็บเห็ดนะครับเขาเจ้ามาเก็บเห็ด
นี่มาหาทายข้างหลังเหรอ
<laughs> ก็อันนี้จะเป็น แถวสุดท้ายนะครับที่จะเข้ามาเอา น่าจะได้ประมาณ900ถึง1ตันนะครับวันนี้
อาจารย์เหมือนหิวข้าว
ประมาณนะครับ หมดนะครับ
เรียบร้อย
เอามันแล้วครับเอามัน เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้1รถแล้วนะครับ แบบพูนๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นราคากันว่าที่ลานนะครับว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้มาถึงที่ขายแล้วนะครับ ดูราคานะครับ6.20 บาทนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ชั่งนะครับ ชั่งแล้วค่อยเอาไปลงที่ ลานตรงนั้นนะครับ ชั่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาลงกันนะครับ มันล้วนเนาะมันก็
มันล้วน
แสดงว่าซื้อหลาย
ฝนตก ฝนตกว่าหัน
ชั่งเสร็จแล้วนะครับได้ 3,035 กิโล ครับ เดี๋ยว เราเอาปาล์มไปลงแล้วเราค่อยมาชั่งรถออกนะครับ ถึงที่ลงแล้วครับ นี่เจ้าของลานปาล์มซื้อไว้เยอะเลย หลายตันนะครับ เวลาลงก็จะมีเหล็กแหลม นี่นะครับ จะลง เรียบร้อยลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปชั่งออกกันนะครับ มาถึงที่ชั่งออกแล้วนะครับ เห็นตัวเลขแวบๆ 2,115 กิโลนะครับ เข้า 3,035
ที่มันเขา
3035
3035
ครับ ออก 2115 ได้ประมาณ900กิโลนะครับรอบนี้ไม่ถึงตันนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไปคูณเอานะครับคูณ 6.2 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับที่นี่ก็คือแปลงหนึ่งนะครับใครที่สนใจมาขายได้นะครับ ที่แปลงหนึ่งชนุมานนะครับ ราคาดีนะครับ ซื้อปาล์มราคาดี ไม่ตำหนิ นะครับว่าปาล์ม สุกหรือไม่สุกแต่ขอให้ มีขายก็พอนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ